เงินบ้าอะไร เงินนี่เนี่ยมันใช้ไม่ได้
จะกินข้าว หิว
ถ้าซื้อไม่เป็นก็ไม่ต้องกิน
พี่น้องภาษาอะไรวะดุจัง
เขาสติไม่ค่อยดี
โคตรสงสารน้องเขาเลยอะ
น้องทำไม่เป็น
ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ต้องกิน
น้องขอโทษ
ขอโทษแล้วทำอะไรให้มันดีขึ้นไหม
มาเอาข้าว ข้าว ซื้อข้าว หิว หิวข้าว
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ สี่สิบบาท
นี่เงิน
เออน้องครับ นี่มัน
เงินบ้าอะไร เงินนี่เนี่ยมันใช้ไม่ได้ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าน้องของฉันเนี่ยเขาสติไม่ค่อยดี วันไหนถ้าเขามาที่นี่ไม่ต้องสนใจเขานะคะ กลับบ้าน
เอ๊ะเงิน เงิน
เงินบ้าเลยเหรอมันใช้ไม่ได้ กลับบ้าน
จะกินข้าว หิว หิวข้าว
ต่อไปเนี่ย ถ้าซื้อไม่เป็นก็ไม่ต้องกิน กลับบ้าน
โธ่พี่น้องภาษาอะไรวะดุจัง
นี่คุณรู้ว่าน้องตัวเองสติไม่ดี แต่ให้ออกมาซื้อข้าวคนเดียวนี่นะโคตรสงสารน้องเขาเลยอะเป็นพี่ภาษาอะไรเนี่ย โคตรแย่อะ
กลับบ้านเห็นไหมไอ้คนอื่นเขาหมดแล้วเนี่ยกลับบ้าน
หิว น้องหิว
หิวใช่ไหมหิวก็ไปทำกินเองสิ มือก็มีนี่ พี่บอกแล้วใช่ไหม ว่าหัดทำอะไรเองบ้าง ไม่ใช่ให้รอแต่พี่
น้องทำไม่เป็น ทำไม่เป็น
ผักก็ซื้อมาให้ละ ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ต้องกิน นี่พร้อมจะเผาบ้านหรือไงฮะ พี่บอกกี่ครั้งแล้ว เวลาเปิดแก๊สเนี่ยให้ระวังระวังหน่อย เดี๋ยวบ้านก็ไม่กันพอดี พี่ระเบื่อแกเต็มทนหัดทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างได้ไหม
ขอโทษ น้องขอโทษ
ขอโทษแล้วทำอะไรให้มันดีขึ้นไหมทำให้ดูทำให้เห็นสิ ถึงจะถูก เดี๋ยวก่อนพร้อม พี่บอกแล้วใช่ไหม เวลาออกไปข้างนอกอะเอาขยะไปทิ้งนอกบ้าน แล้วจะห่อมาทิ้งที่บ้านทำไม แล้วแผนที่ที่พี่ให้ไปอะอยู่ไหน
เอ๊ะอยู่นี่ครับ
นี่คือบ้าน แล้วนี่คือตลาดจำได้ไหม
จำได้
เอาเงินนี้ไป แล้วไปซื้อของที่ตลาด เรารีบกลับมา เข้าใจไหม
ครับ
ตอนนี้ร่างกายของน้องคุณกำลังแย่ลงนะครับ
ค่ะ
หมอเกรงว่าน้องของคุณอาจเหมือนเด็กลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
เรื่องนี้ฉันเข้าใจดีค่ะหมอ
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้แต่งตัวเรียบร้อยอะ่ะ ดูสิเสื้อผ้าหลุดลุ่ยไปหมดแล้วเนี่ย
เออ
แล้วเรียบร้อยหรือยังเนี่ย ดูสิ ไม่ต้องมายิ้มเลยนะ พี่สอนเท่าไหร่ก็ไม่เคยจำ พี่ละเหนื่อยใจกับแกจริงๆเลย
ขอโทษครับพี่ดา แต่งตัวเสร็จแล้วครับ
น้องของพี่เนี่ยเก่งที่สุดเลยนะ ต่อไปน้องก็อยู่คนเดียวได้แล้วสิ
ได้ครับพี่ดา ผมทำกับข้าวเองเป็นแล้วครับ แล้วก็ไปตลาดเป็นด้วย แล้วก็เอาขยะไปทิ้งเองเป็นแล้วครับ
น้องของพี่เนี่ยเก่งที่สุดเลยนะ ต่อไปดูแลตัวเองดีๆนะ
ครับพี่ดา พี่ครับ พี่จะกินอะไรไหมครับ
ทำไมหลายอาทิตย์มาเนี้ย ฉันไม่เห็นพี่สาวของเขาเลย ทำไมถึงทิ้งน้องชายที่ไม่เต็มแบบนี้ได้
นี่คือผลตรวจของคุณ ตอนนี้ก้อนเนื้อกำลังลุกลามไปทั่วร่างกาย ถ้าคุณไม่รักษาตอนนี้ หมอเกรงว่า
ฉันไม่มีเวลารักษาแล้วค่ะ ฉันรู้ว่าเวลาของฉันเหลือน้อยเต็มที ฉันต้องสอนให้น้องของฉัน รู้จักดูแลตัวเองให้ได้ ถ้าเขายังเป็นแบบนี้ เขาคงไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ ฉันคงนอนตายตาไม่หลับ ถ้าเขายังเป็นแบบนี้ ฉันจะทำยังไงดีคะ ให้น้องของฉันอยู่ได้ โดยที่ไม่ต้องมีฉัน
ถ้าเป็นแบบนั้นน่าสงสารเขามากเลยนะคะ มีกันแค่สองพี่น้อง พี่สาวก็ด่วนจากไปอีก
ใช่ครับ เขาเป็นคนพูดน้อย และสื่อสารกับใครไม่รู้เรื่อง งั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะน้องข้าวด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่ครับเงิน เงิน
ค่ะ
พี่ครับ ผมเก่งไหมครับ
น้องเก่งที่สุดเลยนะ
ถ้างั้นเรากลับบ้านกันเถอะ พี่ดาครับ ผมทำตามที่พี่บอกได้แล้วนะ ผมมาซื้อข้าวเอง มาตลาดเอง ผมเก่งไหมครับ พี่ดาทำไมพี่ดาต้องทิ้งผมไปด้วย